สวัสดีครับอยู่กับตู่ showroom onair ครับและ
โจ้คาวออนไลน์ครับ
ครับผมวันนี้เรามานี่ต้องบอกว่าปฏิบัติภารกิจร่วมกันกับเจ้า MG 4
พี่ตกไปด้วย
EV
MG4 Long Range
อ๋อตัวนี้ที่มันพิเศษเนี่ยไม่ใช่แค่สีส้ม แต่
ฟีเจอร์หลาย ๆ อย่างที่จะไม่เหมือนกับตัวปกติ
อ่าฮะ
ล้อแม็กออปชันเนี่ยต้องออปชันเนี่ยไม่ใช่ฟีเจอร์
อ่าฮะ อ่า
นะออปชันเนี่ยล้อแม็กอย่างนี้อะไรอย่างนี้
อ่าอ่า
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคำว่า long range วิ่งได้ไกลขึ้นกว่าเดิมครับ
ตัวนี้นี่ตามหมวด NEDC นี่540กิโล
ใช่ครับ
540กิโลถ้าเราเอากันตรงๆภาษาบ้านเราถ้าบวกลบคูณหารผมให้ลบไปประมาณ 30% ทุกแบรนด์นะฮะก็ประมาณ400โล
400 โล
ถามว่า400โลเนี่ยถ้าคุณวิ่งในเมือง สบายๆก็5วัน
5 วัน
เฉลี่ยวันหนึ่งประมาณเกือบ100โล
ถูก
อาทิตย์หนึ่งชาร์จทีหนึ่งก็สบายใจกว่า
ได้อยู่ ได้อยู่
ถ้าเป็นตัวธรรมดามันวิ่งได้ประมาณกี่โลโจ
ประมาณ 400 นิดๆตัดแล้วก็เหลือประมาณ 300
หมายถึง NEDC คือ 400เศษๆก็ตัดแล้วก็เหลือประมาณ300อันนั้นคุณอาจจะบอกว่า
อ่ะใช่
ต้องมานั่งชาร์จวันเว้นวันหรือทุกวันแต่อันเนี้ย
ถูก
มันจะชาร์จแบบ
ลืมชาร์จได้ต้องใช้คำว่าลืมชาร์จได้
สบายใจกว่า สบายใจกว่า
สบายใจกว่า
แล้วเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของรายละเอียดในเรื่องของ detail ต่างๆเดี๋ยวโจ้พาดูรถข้างนอกก่อนรอบนอกว่ามันเป็นไงบ้างอ่ะครับ
ได้ครับ ได้ครับสำหรับตัว MG4 Electric Long Range นะครับ ความแตกต่างที่เราจะเห็นภายนอกแบบชัดเจนเลยนะ กระจังหน้าเนี่ยเหมือนกับตัวธรรมดาเลย เหมือนตัวปกตินะครับ ที่เป็น Standard Range นะครับ อะไรต่างๆ กริลตัวนี้สามารถเปิดปิดได้นะครับ อันนี้จะทำแบบออโต้เลยก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ ว่ามันจะทำงานตอนไหนนะมันจะมีการเปิดปุ๊บเพื่อจะระบายอากาศ มีหม้อน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ ล้อตัวนี้นะครับจะได้เป็นล้อตัวเดียวกับที่อยู่ในตัว X Power หรือตัวแรงของเขานะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อขนาด 18 นิ้ว ลายล้อแม็กจะเป็นลายเดียวกับที่อยู่ใน X Power นะครับ ยกเว้น Caliper Brake นะครับ ตัวนี้ใช้ยางของ Goodyear เป็น Goodyear Electric เน้นสำหรับรถไฟฟ้านะครับ ยางขนาด 235 45 R18 เลยนะ อันนี้มาไม่มีตัวครอบเลยนะที่เป็นใบพัดตัวนี้ไม่มีครอบนะครับ นอกนั้นแล้วเนี่ยทั้งออปชันอะไรต่างๆ จะเหมือนกันหมดกล้องรอบคันมีให้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ต้องบอกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นรถที่ประกอบขึ้นในบ้านเราโรงงาน MG ที่บ้านเราเลยนะครับ ตัวนี้จะมีที่ปัดน้ำฝนหลังมาให้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะมีอยู่แล้วเหมือนกับตัวท็อปของรุ่น Standard Range นะครับ ฝาท้ายยังเป็นแบบเปิดมือนะครับ ตัวนี้นะไม่มีตัวที่เป็นไฟฟ้านะครับ ที่ทำเป็นไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นของออปชันที่แต่ละโชว์รูมทำกันไปเองนะครับ ตรงนั้นนะนอกนั้นเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับ ไม่มีอะไรแตกต่าง แล้วก็จุดอีกอันนึงที่จะแตกต่างกันเราจะเห็นสังเกตได้ชัดนะครับ ว่าเป็นตัวประกอบในประเทศ หรือว่าเป็นตัว Long Range ก็คือจอข้างในนะครับจอข้างในเนี่ยจะขนาดใหญ่ขึ้นขนาด 12.5 นิ้วนะครับแล้วก็มีที่โหนที่จับ 3 ตำแหน่งนะครับตัวที่เป็นตัวนำเข้าล็อตแรกนั้นจะไม่มีนะอันนี้ก็คือจุดแตกต่างของตัว MG4 Electric Long Range ครับ
อ่ะครับมาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างตะกี้เจอคุณโจ้ไปแล้วใช่ไหมอันนี้ กุญแจเขานะ ฮะก็ธรรมดานะฮะสิ่งที่โจ้บอกก็คือตัวนี้จอตัวนี้จะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับกับตัวทั่วๆไปแล้วตัวนี้เป็นตัวประกอบในประเทศเนาะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ต่างกันก็คือตัวเบาะนะฮะตัวเบาะก็จะเป็นหนังสังเคราะห์ล้วนจะไม่มีตัวผ้าเข้ามาแทรกนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่แตกต่างกันแต่สิ่งหนึ่งสำหรับคนที่ไม่เคยขับรถ MG4 EV เนี่ยผมจะบอกว่าอยากให้เข้ามาดูในรถเขาอะค่อนข้างจะกว้างมิติภายในแล้วก็พอเขาทำสีอ่อนเนี่ยมันจะเห็นว่ารถมันทรงกว้างมากกว้างมากคือหลายคนติดภาพกับรถ BSUV ถามว่า BSUV คืออะไรก็รถสไตล์แบบ เป็น crossover นะผมยกตัวอย่างอย่าง MG เขาก็มี ZS ใช่ไหมหรือว่า Honda ก็มีแบบ HRV คือรถคันนี้จะบอกว่าความกว้างของเขาอะจะเป็นในลักษณะนั้นเลยแต่เพียงแต่ว่าการยกสูงขึ้นมาจากพื้นอะอาจจะไม่ได้ยกสูงตามแฟชั่นนิยมแต่ว่าในเรื่องของ performance เรื่องการขับขี่เนี่ยจะให้การขับขี่ที่ ผมว่ามันดีกว่ามัน firm กว่าและตัวนี้ก็ยังเน้นย้ำนะ MG เนี่ยเป็นรถที่ขับเคลื่อนล้อหลังและที่สำคัญคือพอแบตเตอรี่เขาขนาดใหญ่ขึ้นมันวิ่งได้ไกลขึ้นแล้ว MG น่าจะเป็นค่ายเดียวในบ้านเราตอนเนี้ยที่เขารับประกันแบตเตอรี่ เรียกว่า lifetime warranty คนก็ยังมาตีความกันใช่ไหม lifetime warranty ว่ามันอะไรยังไงเดี๋ยวผมขับไปแล้วจะคุยให้ฟังไอ้คำว่า lifetime warranty ของ MG เนี่ยมันมีนัยยะหรือมีความหมายอย่างไรอยากให้กล้องขยับเข้ามาดูที่เบาะหลังเดี๋ยวผมขยับไปนั่งเบาะหลังนิดนึงเดี๋ยวให้คุณโจ้เข้ามานั่งด้วยเพราะคุณโจ้ตัวใหญ่ดูว่าคนนั่งเบาะหลังสบายหรือไม่ครับ ครับก็อย่างที่บอกโจ้สูงเท่าไหร่
170 หนัก 85 ครับตอนนี้บวมขั้นสุด
Legroom headroom
legroom เหลือเบาะตรงนี้ต้องบอกว่าอันนี้ขยับมาในตำแหน่งใกล้ๆกับคนขับเพราะตรงคนนั่งทีเลื่อนเข้าเลื่อนออก
ใช่ใช่แต่คนขับส่วนใหญ่ตำแหน่งมันจะ fix
ประมาณนี้ดู legroom เหลือมากนี่
ฮะ นี่คือ
ครึ่งแขน ครึ่งแขน
ผมสูงประมาณ160หนักนั่นแหละ ก็ต้องบอกว่า เฮ้ยมันนั่งผมว่ามันนั่งดีนะผมว่ามันนั่งดี
นั่งสบาย นั่งสบายดิ คือ
มันนั่งดีแล้วก็
เกือบจะถึงต้นขาของพี่ถึงอ่ะผมไม่ถึงผมขายาว
ถึงผมถึง ผมเนี่ยคือมันรองรับต้นขาเพราะหลายๆครั้งเบาะพอห้องโดยสารมันแคบ
เขาบอกว้าว
เขาจะฉลาดคือเอาเบาะตัวที่รองน่องเราเนี่ยให้มันเล็กลงเพื่อให้ legroom มันดูเหลือเยอะแต่พออันเนี้ยเบาะอ่ะมันเหมือนเสริมขึ้นมาคุณโจ้เห็นไหม
ใช่ ใช่ มันเนินๆอย่างนี้
เนี่ยคุณดูเบาะ
นี่
มันจะทำให้เรารู้สึกไม่เมื่อยน่อง
เวลานั่งยาวๆไม่เหนื่อย
จะนั่ง สบายขึ้น
อืม
นั่งสบายขึ้นถามว่าองศาตรงเนี้ย ก็กำลังดีไม่ได้เอนจนเกินไปหรือว่าไม่ได้ตั้งจนเกินไปนะฮะอันเนี้ยแต่ว่าถ้าจะเจ๋งกว่านี้ก็จะปรับระดับได้นิดนึง
ไม่ได้เอ็นเยอะไม่ได้ตั้งมาก หัวได้นิดนึง
ได้ไหมปรับได้ไม่หัวหมอนเลยตัวเบาะหลังไม่ได้
หัวได้ อ๋อเบาะไม่ได้ เบาะไม่ได้
แล้วก็ที่ติดอีกนิดนึงก็คือ
ไม่มีที่เท้าแขน
ตัวนี้น่าจะเปิดมาแล้วเท้าแขนได้แต่ว่าสิ่งที่โจ้บอกว่าตัวเนี้ยมันเติมมาก็คือสิ่งที่หลายคนถามนี่
นี่
ใช่ไหมนอกจากที่เราเห็นกันคือจอตะกี้ก็คือ12นิ้วใช่ไหม
12 นิ้วครับ
ตัวนี้เขาเติมเข้ามาด้วยซึ่งก็แน่นอนละก็ เพิ่มให้กับคนที่อยากจะลุกนั่งอะไรสะดวกขึ้นนะฮะด้านหลังนี่ก็มี USB-C ใช่ไหม
USA ครับ
USB อ๋อ U
BA
เป็น Type A
ปกติ Type A แล้วก็มีที่วาง
มาให้1 ตัวมีที่วาง1ตัวนะฮะก็
โทรศัพท์
คือต้องเข้าใจรถ character ของ MG นิดหนึ่งว่า รถอะเอาจริงๆนะดีไซน์หลักอะตลาดหลักอยู่ยุโรป โดยเฉพาะถ้าพวงมาลัยขวาเนี่ยก็คืออังกฤษกับออสเตรเลียแล้วก็เราหลักๆเพราะฉะนั้นถ้าเราสังเกตว่ารถยุโรปอะ ความกระจุกกระจิกอะมันจะไม่เยอะ
ไม่ค่อยมี ใช่
อาจจะไม่ถูกจริตกับคนไทยแต่ว่ามันจะไปเน้นในเรื่องระบบความปลอดภัยในเรื่องของการขับขี่ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปขับกันโจ้
ถูกครับ ใช่
ว่ามันเป็นยังไงบ้างแล้วก็โจ้ รถคันนี้อยู่กับโจ้มาประมาณ 3-4 วันเดี๋ยวให้โจ้เล่าให้ฟังว่าขับในเมือง 3-4 วันอัตราสิ้นเปลืองแล้วขับแล้ว character เป็นยังไงส่วนเดี๋ยวผมจะขับนอกเมืองเดี๋ยววันนี้เราลองวิ่งไปแถวสัก รอบๆกรุงเทพแล้วก็ไปอยุธยาอะไรเงี้ยลองดู character ที่ขับเคลื่อนล้อหลังซึ่งเราก็เคยบอกกันอยู่ว่ารถเขาขับสนุกขับดี
สนุกสนุก
ไปกันเลยไหม
ไปครับ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็อยู่ใน MG4 ไม่ใช่ MG4 ธรรมดาแต่เป็น MG4 อะไร
Long range ครับ
Long Range เขาใช้คำว่า Long Range นะ
Electric Long range ครับ
บางคนเขาจะใช้ Extended ไหม
Extended
แล้วแต่
range แล้วแต่เรียก
คืออย่างนี้รถไฟฟ้าจากจีนอะ
ครับ
ถ้าเราจะสังเกตนะ มันก็จะเป็น3คือใน1โมเดลก็จะเป็น3
สามระบบ
ผมจะใช้คำว่าอะไร3ระบบเหรอผมว่ามันจะเป็น3เหมือน3รุ่นแต่จะบอกว่ารุ่นย่อยก็ไม่ใช่ 3ทีม
สาม ไม่ สาม
ได้ไหม
สามรุ่นหลักสามรุ่นหลักนะแต่ละรุ่นหลักจะมี trim เล็กๆ
คือ 3 รุ่นหลักก่อนที่จะเป็นรุ่นย่อยไปที คือบอกว่า3รุ่นหลักคือ1คือตัวปกติพูดง่ายๆก็เป็น
Standard Range
standard range แล้วก็พอต่อมาก็จะมีเป็น long range
Long Range หรือว่า
แล้วก็เป็นตัว
Extended Range แล้วก็เป็น
แล้วก็จะเป็นตัว performance
Performance
ซึ่ง ก็จะปรับกันไป แบตเตอรี่ตัวเนี้ยก็จะประมาณ2ขนาด
ของขนาดใช่
อะไรประมาณซึ่ง MG4 เนี่ยก็พูดง่ายๆทาง MG ก็มาเกือบครบลายพูดง่ายๆ
ถูกครับ
เพราะว่าแต่ละภูมิภาคอาจจะแตกต่างกันไปเพราะว่าตัวปกติก็มี2รุ่นย่อย
สองรุ่นย่อยตัว Standard
ก็คือรุ่น X กับรุ่น D
รุ่น D
ใช่ไหมราคาเริ่มต้นของเขาตอนนี้เท่าไหร่
709 900
709,000
900 9,900
ไม่ใช่ 790,000
709,900แล้วก็ไป
นะฮะ
จนถึงตัวท็อปตัวนี้เนี่ย
อ่า อันนี้คือตัวแบตเตอรี่ใหญ่ถ้าพูดภาษาบ้านเราวิ่งได้ไกลขึ้น
889,900 อ่า อ่า
ใช่ไหมแล้วก็ตัวท็อปของโมเดลนี้ก็คือตัวเป็นตัว performance เขาก็คือ X Power
ใช่ X Power Performance ครับ ล้านกว่า
ตัวนั้นก็คือจะเป็นตัวแรง
อืม
ก็ทะลุล้านไปหน่อยๆ แต่ว่า performance ก็เกินตัวแหละนะฮะตอนเนี้ยคือหลักๆก็คือไอ้ตัวเนี้ยที่เราขับอยู่ตัวเนี้ยมันต่างกับตัว Standard Range ยังไงบ้างโจ
Standard Range ถ้าพูดง่ายๆนะ อย่างที่บอกไปภายนอกก็จะเป็นล้อแม็ก
อืม
ขนาดจาก 17 เป็น 18 เราได้ 18 จอตัวนี้ใหญ่ขึ้น
อืม อืม อ่า
72 นิ้ว
เป็น12 นิ้วอืม
เบาะหนัง
อืม
นะครับไอ้นั้นที่เกิดเป็นตัวธรรมดาปกติเนี่ยจะเป็นหนังผสมผ้า
อืม
อันนี้หนังล้วนหมดเลยทั้งคัน
อืมเป็นหนังสังเคราะห์นะ
แล้วก็ ใช่ใช่ใช่แต่ว่าที่โหนเนี่ยมีให้อยู่แล้ว ตัวในประกอบในประเทศจะแตกต่างกันหลักๆเนี่ยคือ
อ่า อ่า
3 จุดตรงเนี้ยประมาณนี้
ประมาณนี้ นะครับผมแต่ว่าหลักใหญ่ใจความก็คือในเรื่องของขนาดของแบตเตอรี่
ใช่
ซึ่งมันใหญ่ขึ้นแล้วตัวนี้ก็ตามหมด NEDC ก็คือ 540 กิโลโจ้ใช้มันอยู่
540
3-4 วันในเมืองเป็นไงบ้าง
โอ้ก็ถือว่าคล่องตัว แล้วก็โหมดผมลองก็ทั้ง
อืม
Eco Normal แล้วก็ Sport
อืม
character แตกต่างกัน แต่ถามว่าตัว Eco ที่อยากได้ตัวระยะทางที่มันวิ่งได้ไกลขึ้นเนี่ย
อืมอืมอืม
มันตัดในเรื่องของพละกำลังไปนิดหน่อย ไม่ได้รู้สึกแต่ถ้าเกิดเราต้องการ
อืม
kick down
อืม
มันก็มาให้ ระบบแอร์ก็มีการตอนไปนิดนึง
อืม
นะครับปรับคอมเพรสเซอร์แอร์อะไรพวกนี้พูดง่ายๆ
อืม อ่าฮะอ่าฮะ
ปรับ performance อะไรนิดนึง
อืมอืม
ตัดทอนไปแต่ว่าประสิทธิภาพในการขับขี่ ไม่ได้ลดลงเลย
ก็ ไม่ได้แตกต่างคือต้องย้ำนิดนึงว่า
ใช่
MG4 เนี่ย เป็นรถจีนที่รถไฟฟ้าจีนที่ไม่กี่คันที่เป็นรถที่ขับเคลื่อนล้อหลัง
ตอนนี้ segment เนี้ยมันมีแค่
อืม
MG4 เท่านี้
มีแค่เขาคนเดียวใช่ไหม
ใช่
ถ้าใน segment นี้ในราคา
ไม่เกินล้านนะพูดง่ายๆ
700,000ถึง 900,000 ต่ำล้านเนี่ย
ต่ำล้าน
แล้วก็ในเรื่องอัตราสิ้นเปลืองหลายคนเปรียบเทียบว่าซื้อรถไฟฟ้าถึงเวลาหรือยังอัตราสิ้นเปลืองอะไร ยุคนี้เนี่ยต้องบอกว่าตัวเลขที่ผมเห็นคร่าวๆหน้าจอที่โจ้ขับแล้วผมก็ขับต่อเนี่ยมันอยู่เฉลี่ยอยู่ที่15ประมาณ 15.5
อ่า
กิโลวัตต์อาวต่อ100 กิโล
100 กิโลเมตร
ถามว่า1กิโลวัตต์อาวก็คือประมาณ1หน่วย เวลาเราจ่ายค่าไฟอะนะ
ครับ ค่าไฟ
คราวนี้ถามว่า 15.5 กิโลวัตต์อาว วิ่งได้100กิโล ถ้า ตีมาเป็นเงินแล้วก็ถ้าเอา5บาทผมตีกลมๆนะหน่วยละ5บาท50 12 5ก็ประมาณ6
60
6
เฉลี่ยประมาณกิโลละ60สตางค์เมื่อกี้ที่
9 90ตังค์เดี๋ยวนะ15กิโลวัตต์ใช่ไหม
ครับผม
1 10กิโลวัตต์ก็50
50
5 5 25 70กว่า70กว่าบาท
70กว่าบาท
ใช่ไหม
ต่อ100 กิโล
ต่อ 100กิโลเพราะฉะนั้นถ้าเหลือหนึ่ง
อ่า
กิโล
ก็ประมาณ60-70 ตังค์
70 ตังค์ประมาณ70 ตังค์
คร่าวๆ คร่าวๆ อันนี้คือชาร์จไฟบ้านนะไม่รวม
ชาร์จไฟบ้านเราพูดถึงไฟบ้านเราพูดถึงไฟบ้านเพราะไฟแต่ละสถานีมันราคาไม่เท่ากันถูกไหมโจ้
ไฟบ้านนะ ไม่เท่ากันครับใช่ครับ
แล้วแต่แล้วเวลาชาร์จด้วยใช่ไหมบางที่เขาคิดไม่เท่ากันถ้าเทียบกับรถน้ำมันถ้าเทียบกับรถน้ำมันผมเทียบกับรถประเภทแบบ
ใช่ครับ อีโคคาร์
อีโคคาร์ที่เคลมไว้ก็
20 โลลิตร
20 โลลิตรตามกฎหมายนะตาม eco sticker อันนั้นก็จะอยู่ประมาณกิโลละบาทกว่าถ้าเราคิดที่ 35ประมาณบาท50บาท 70เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะถูกกว่าเกือบ3เท่า
35 70ประมาณนี้ เกือบ3เท่าใช่
เกือบ3 เท่าใช่ไหมถ้าพูดถึงอัตราสิ้นเปลืองและอย่างที่ผมย้ำก็คือ คนกลัวเรื่องแบตเตอรี่ กับพวกระบบไฟฟ้าอินเวอร์เตอร์อันนี้เขา
Lifetime warranty
lifetime warranty
Lifetime warranty
แม้กระทั่งเปลี่ยนมือ
อันนี้ให้คันนี้ให้
ผมชอบตรงเนี้ยคือเปลี่ยนมือพูดง่ายๆบางคนกลัวว่าพอจะไปขายมือสองใช่ไหมใช้ไป3
ถูก
ปี 5 ปีหรือกี่ปีก็ตามแล้วพอขายมือสองปุ๊บ warranty ขาดแต่อันนี้เขาให้
ให้หมดข้อแม้อย่างเดียว service ทุกระยะ
service อันนี้ต้องถือว่าเป็นเรื่องปกติว่าพอเขาให้คุณคุณก็ต้อง
อันเนี้ย
service
ใช่
เพราะไม่งั้นเขาไม่รู้ว่าคุณรถ
ไปทำอะไรมาบ้าง
ไปทำอะไรมาบ้าง
ไม่เข้าดูแลไม่อะไรอย่างนี้
อันนี้ก็ต้องถือว่าเขาแฟร์กับเราเราก็ต้องแฟร์เขาก็ต้องถือว่าทั้งสองด้านนะ แต่ว่า วันนั้นผมวันไม่กี่วันมาผมเพิ่งอ่านก็คือถ้ารถเป็นรถจดทะเบียนเป็นใน พวกรถสาธารณะหรืออาจจะเป็นรถ fleet ด้วย
อ่า
ไอ้เงื่อนไขตรงเนี้ยมันจะเปลี่ยนไป
ถูกครับ
เพราะฉะนั้นคนที่ไปซื้อรถที่ประมูล เมื่อวานผมอ่านเขาบอกว่ารถในลานประมูลราคาตกมากอะไรมั่งคุณต้องไปดูเงื่อนไขพวกนี้ว่าถ้ามันเป็นรถ
อ๋อ
ในลักษณะที่ผมบอก
ชื่อบุคคล เป็นชื่อบุคคลนะพูดง่าย
เพราะฉะนั้นมันอาจจะเงื่อนไขเปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้นลองศึกษาตรงนี้ก่อน
ๆครับ
แล้วก็ ตอนนี้ผมขับอยู่ความเร็วประมาณโอ้ย ถึง120ไหม ผมยังรู้ว่าผมขับอยู่80
มันนิ่ง
นิ่งมาก
รถมันนิ่งรถมันนิ่งมากแล้วก็
นิ่งมากนิ่งมาก แล้วการเก็บเสียงไม่แย่นะ
ไม่แย่มันไม่มีเสียงหวีดอ่ะมันกลายเป็นเสียงจากพื้นถนนเข้ามา
ไม่ตอนนี้เราไม่ได้ยินเสียงลมนะ
ถูกครับ
เราได้ยินเสียงพื้นถนนเพราะถนนที่เราขับเนี่ยเป็นถนนคอนกรีตแล้วก็มีรอยต่อของคอนกรีตก็จะมีเสียงรอยต่อแต่ว่าก็ไม่ได้แย่
พื้นถนน
เงียบเงียบ
เงียบเงียบ
เงียบ พูดง่ายๆแต่คันนี้มันแบบ คือวัสดุอะไรต่างๆเนี่ยตัวเนี้ยก็จะเหมือนตัวเริ่มต้น
ถูกครับ
ใช่ไหมจะเหมือนตัวเริ่มต้นก็แตกต่างกันนิดๆหน่อยเพราะฉะนั้นถ้าเราไปขับตัวเริ่มต้นกับตัวนี้สมมติคนไม่ได้แคร์เรื่อง ระยะทาง
ระยะทาง
คนก็ไปซื้อตัวเริ่มต้น 700,000 option ก็ลดหลั่นกันไปแต่ในแง่ของเกรดวัสดุอะไรเนี่ยมันก็คือเหมือนกัน
ถูก เหมือนกันครับ
แล้วก็ประกอบในบ้านเราเหมือนกันละณวันนี้ใช่ไหม
ใช่
MG4
ใช่ MGC ประกอบในบ้านเราหมดเลย
ยกเว้นตัว
X Power
แรงเขา
ตัว X Power
ตัว X-Power อย่างเดียวนะครับ
แต่ผมว่าตัวเนี้ยเพียงพอแล้ว X Power นี่แบบคุณจะไปลงสนามเหรอ
อ๋อ X-Power มันแรงมาก
แรงมาก
X-Power ก็คือ โหแรงโคตรอ่ะแล้วแรงแนวออกดิบๆนะคนก็อาจจะชอบรถแรงๆดิบๆนิดนึง
เออ นิดนึงใช่
เออก็จะชอบอย่างนั้นแต่ส่วนตัวผมไม่ชอบ
ผมไม่ผมกลัว <laughs> ผมกลัว
ผมว่า
มันแรงเกินแรงเกินสำหรับเรา
เออมันแรงเกินความจำเป็นแล้วก็พอแรงมันก็ต้องมีทักษะด้วย
ใช่ครับ
เออซึ่งนั่นแหละมันก็ควบคู่กันไปแต่ว่า ตัวเนี้ยกำลังดีค่าตัวเขาเท่าไหร่
ตอนนี้อยู่ที่ 889,900 บาท
ตีไป900,000นะ
ก็ตีไป 900,000 ก็คือแพงจากตัวท็อปปกติของรุ่น standard เนี่ย80,000แต่แบตเตอรี่คุณเนี่ย
อ่า อ่า เออ
ได้ระยะทางมากกว่าเดิมอีก 30%เลย
ระยะทางตัวไซส์แบตเตอรี่ด้วย
ตัวไซส์แบตเตอรี่เนี่ยวิ่งเนี่ยของเดิมมัน
อ่า อ่า
วิ่งอยู่ตัว standard range เนี่ยประมาณ 400 กว่า
ครับ 400กว่าโล
400 กว่าโล อันเนี้ย540
NEDC นะ
NEDC ใช่
อ่าอันนี้540
อ่า ใช่ครับ
นะครับ540อย่างที่บอกว่าขับจริงก็ประมาณสัก400บวกลบแล้วแต่สภาพอากาศคุณเปิดแอร์เท่าไหร่
ถูก
ลักษณะการขับขี่คุณเป็นยังไงสภาพการจราจรเป็นยังไงมันจะมีเงื่อนไขพวกนี้เข้ามาด้วย
ก็คืออย่างที่พี่ตู่บอกอะอันเนี้ยมันไม่จำเป็นจะต้องชาร์จทุกวันถ้าเราใช้แบบ routine นะ
ใช่
ไม่จำเป็นจะต้องชาร์จทุกวันมันไม่เหมือนกับไอตัว standard ที่วิ่งได้ประมาณ400กว่า420
อืม
แต่ว่าสเปคเนี่ยคือมอเตอร์ แล้วก็ตัว
อืม
torque แรงบิดอะไรต่างๆเท่ากันหมด
อืม
ตัวนี้มีแรงม้าอยู่ที่170แรงม้าแล้วก็แรงบิดอยู่ที่250นิวตันเมตร นะครับ
เท่ากันหมด
เท่ากันหมด
ขับหลังเหมือนกันหมด
เหมือนกันทุกอย่างต่างกันขนาดแบตเตอรี่อ่ะ
อ่า อืม
อันเนี้ยมันทำให้คุณสบายใจในการคุณไอช่วงหยุดยาวเนี่ยแหละ เวลาคุณจะออกทริปอ่ะคุณก็ไม่ต้องห่วง
อืม
ว่าจะต้องหาสถานที่ชาร์จแล้วอะไรแล้วตรงเนี้ย
ผมว่ามันตอบโจทย์อย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหม
มัน ครับ
คุณอยู่หอพักหรือว่าอยู่คอนโด
อ่า
ที่ว่าบางคนอยู่คอนโดแล้วที่ชาร์จเพราะว่าจะมานั่งชาร์จทุกวันเนี่ยสมมติทำงานในเมืองเนี่ย
ไม่มี
จะมานั่งชาร์จทุกวันก็จะดูเอาเวลา
วุ่นวายวุ่นวาย
วุ่นวายใช่ไหมอย่างเงี้ยสมมติถ้าคุณขับไม่ไกลเนี่ยก็อาทิตย์หนึ่งชาร์จทีถ้าคุณขับไกลหน่อยสมมติวันหนึ่งสัก150โล
วุ่นวาย
ใช่ไหมแต่ถ้าส่วนใหญ่คนอยู่คอนโดอยู่หอพักอ่ะผมว่าวันหนึ่งอ่ะ
ใช่ครับ วิ่งหนึ่งไม่เกิน 100โลไม่เกิน100โล 70-80โลอย่างที่พี่บอก
70 โล ใช่ไหม เพราะไม่งั้นจะอยู่ทำไมวะก็กลับไปอยู่บ้าน
อยู่บ้านใช่จริงๆอะประมาณเนี้ยไปกลับประมาณ50โลด้วยระยะทาง
<laughs> ใช่ไหม 50 เพราะฉะนั้น50โลอาทิตย์หนึ่งคุณชาร์จครั้งเดียว
ใช่
เหลือ
7535ไม่ได้ออกนอกเส้นทางถ้าเราใช้แบบ routine ที่เราบอกอะ
ใช่ไหม อ่าอ่า อ่าก็ถึงบอกว่าเหลือใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นผมว่ามันตัดปัญหาว่าเฮ้ยคุณอยู่คอนโดแล้วคุณจะ ชาร์จตรงไหนชาร์จอะไรเอออย่างมากก็กลางสัปดาห์ก็คุณชาร์จครั้งหนึ่งอย่างมากนะแต่ถ้าคุณขับธรรมดาก็อาทิตย์ละครั้ง
จะไปชาร์จที่ไหนอะไรยังไง อืม
เออก็ถือว่าสะดวกกว่า
แล้วก็ตัวเนี้ยทั้ง Apple CarPlay Android Auto เนี่ยมันเป็น wireless
เอาเป็น wireless แล้ว
ตัวเนี้ยตัวในประเทศเป็น wireless ไม่ต้องใช้สาย sync ได้เลย
อืมอ่า
ก็ขึ้นมาเรียบร้อยมา จอก็ใหญ่ก็คุมอะไรต่างๆ มี shortcut ตั้งได้ อย่างตัวที่เป็นตัวรูปดาวฝั่งขวามือพี่กดหนึ่งครั้ง
อืม อ่าฮะครับ
ตัวนี้
อ๋ออ๋อดาวนี้อ๋อรูปดาวครับ
ตัวนี้รูปดาว ตัวนี้ปุ๊บมันจะเข้าโหมด เราตั้งไว้ว่าปรับแอร์
อ๋อ
ไม่ต้องมาจิ้มหน้าจอ
เราตั้ง shortcut อะไรไว้
ใช่
ก็ตั้งตรงนี้คือรถไฟฟ้าที่มันเป็น เดี๋ยวนี้ลักษณะจะเป็นจอสัมผัสเยอะๆอ่ะ
touchless อ่ะ
เป็นพวกเนี้ย
ไม่มีปุ่ม
เราก็จะต้อง ทำความเข้าใจกับมันหน่อย
ใช่
ไม่งั้นเราก็จะมึนๆงงๆแล้วเราก็จะหงุดหงิด แต่ว่าเสียอย่างหนึ่งนะ
ครับพี่
ที่โจ้บอกอะ ทุกครั้งที่เริ่มต้นใหม่อะทุกครั้งที่สตาร์ทรถอะ
อ่า
มันจะกลับไปเริ่มต้นใหม่
มันจะมีอย่างไอตัว speed ความเร็วอย่างเงี้ยจับกล้องจับนะ
อืม
มันจะช่วยเตือน
อ่าอ่า
เราจะรำคาญเสียง
อ่า
เราต้องเข้ามาปิดมีนิดหน่อย
คือ คือตรงเนี้ยเออผมว่ามันยังไม่รู้สึกว่ามัน
แต่เตือนการชนด้านหน้าที่เบรก auto เนี่ย
ครับ
มันตั้งครั้งเดียวมันจำได้
มาจำได้ก็ยังมีเป็นฟังบางฟังก์ชัน
มันจำได้ ใช่
ที่มันยังกลับไปเป็นโหมด
โหมด default อ่ะพูดง่ายๆ
default นะฮะก็ยังรู้สึก
ค่าเริ่มต้น หงุดหงิดหน่อยหงุดหงิดหน่อย
เออ
ขึ้นรถแล้วต้องมาปรับ อันเนี้ยติดนิดเดียวแต่ว่าน่าจะอัปเดตซอฟต์แวร์ครั้งต่อไปเนี่ย มัน feedback ไปถึงเขาเยอะแล้ว
ค่อยๆ เออ
นะเขาจะช่วยได้
เขาก็จะค่อยๆปรับ
เนี่ยแล้วก็ตอนนี้นะพี่
ครับ
สำหรับตัว MG เนี่ยเขามีโปรโมชั่นอยู่สำหรับการชาร์จไฟ
อืม คือ
มี cashback ให้
มี cashback อ๋อชาร์จที่ตู้เขา
ตู้แดงตู้แดงเขาตู้แดงตู้แดงเขานะครับ
ตู้แดง
จะรับ cashback 2 บาทต่อหน่วย
ต่อหน่วย
มันคืนให้
ของเขาราคาประมาณเท่าไหร่เวลาชาร์จจำได้
ประมาณน่าจะประมาณ7บาทมั้ง7บาทกว่าไม่แพงไม่แพงเท่านี้แหละตู้แพงสุดตอนนี้คือตู้ของเชล
7 บาท ประมาณ 6-7 อืม คือ ของเชล
ตู้ของเชล
เอาก็มันเป็น V Power
ด้วย <laughs> แต่มันจะแลกกันของตู้เชลเนี่ยคือมันชาร์จไว
<laughs> คือ อ
ไฟมันมาเต็ม 140 กิโลวัตต์
๋อจ่ายไฟ
คือเต็มความจุของรถที่รับได้เนี่ย
อ่าอ่าอ่า
มาเต็มแต่แพงแพงมาก
อืมก็คือจ่ายคือไฟอ่ะ มันไม่มีเขาเรียกอะไรนะมันไม่เหมือนน้ำมันไม่มี attitude ผสมนู่นผสมนี่แต่ว่าตอนนี้จุดขายก็คือชาร์จเร็ว
ไม่เหมือนน้ำมัน ชาร์จเร็ว
แต่คราวเนี้ยมันก็ต้องกลับมาดูว่ารถคุณอ่ะ
ชาร์จได้เท่าไหร่
มันรับได้เท่าไหร่ด้วย
ตัวเนี้ยได้เต็มที่ถึง 140 กิโลวัตต์
อ่า
quick charge นะ
มันก็ต้องดูว่ามันรับได้เท่าไหร่ด้วยเออเพราะบางคน
รับได้เท่าไหร่
ตู้เร็ว
แต่รถคุณรับได้แค่
อ่า
50 60 อย่างเงี้ย
มันก็ไม่เร็ว
มันก็ได้แค่นี้มันก็ไม่เร็ว
มันต้องดูนะตัวตู้จ่ายไฟตัวสายไฟแล้วก็ตัวรถ
ตัวรถ ใช่
ว่ามันรับคือมันเหมือนน้ำอ่ะถ้าพูดกันง่ายๆ
มัน communicate กันนะมันคุยกันนะระหว่างตู้กับตัวรถเนี่ยแหละ
อ่าอ่า มันต้อง match กัน
ใช่
อ่า มันถึงจะไปด้วยกันได้และอีกจุดหนึ่งพอพูดถึงตู้แดงนะจุดหนึ่งก็คือเวลาขับรถ
อ่า
MG อันนี้พูดถึงรถไฟฟ้า MG นะ เวลาคนเยอะๆอะคุณหนีเข้าโชว์รูมไปชาร์จได้
ใช่
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปทะเลาะกับใคร
ไม่ต้องไปรอคิว ถูก
<laughs> ใช่ป่ะ
ถูก
ไม่ต้องไปทะเลาะไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียงกับใครว่าเฮ้ยเราชาร์จได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับ อันนี้คร่าว ครับโจ้ก็ต้องบอกว่ารถคันนี้อยู่กับ ผม1วันอยู่กับโจ้ 3-4 วัน ก็ลองทั้งในเมืองนอกเมืองระหว่างเมือง ประทับใจอะไรก่อน
โอ้ ความคล่องตัวขนาดดูเหมือนมันจะเล็กนะแต่ว่าเข้าไปข้างในมันกว้าง
กว้าง
กว้างแล้ว
แล้วก็ผมตามท้ายเขาเนี่ย
ใหญ่ครับมันใหญ่ ดูใหญ่
ผมเคยตามท้ายกับรถ C segment ของญี่ปุ่น ท้ายเขาใหญ่กว่าเยอะเลยอย่างที่ผมบอกในรถว่า
ใหญ่เยอะกว้าง
คือรถมันอะ เป็นเหมือน BSUV แต่เพียงแต่ว่า มันเป็นรถในลักษณะเป็น แฮชแบ็ก มันไม่ได้ยกสูงขึ้นมา
ตัวนี้อย่างที่พี่เคยบอกอ่ะมันเกิดมาเป็นรถไฟฟ้าเลยแพลตฟอร์มเขาดูเบล่า
ใช่ใช่ใช่แพลตฟอร์มมันเป็นรถไฟฟ้าเลย
รถไฟฟ้าเลย
แล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยต้องบอกว่า แบตเตอรี่เนี่ยคือ SAIC เนี่ย เขาทำงานร่วมกับ CATL
เจ้าใหญ่เจ้าใหญ่
นึกออกไหมพอ SAIC เขาเป็นเจ้าใหญ่เพราะว่า SAIC Motor ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ MG เนี่ย มันก็เลยทำงานร่วมกันเพราะฉะนั้นการออกแบบตัวแพลตฟอร์มการออกแบบแบตเตอรี่เนี่ย
ครับ
มันทำให้เขาสามารถทำได้เยอะทำได้ลึกกว่าเขาถึงกล้า warranty แบตเตอรี่ lifetime warranty อย่างที่ถามว่าบางคนที่เคยเป็นดราม่าไอ้คำว่า lifetime warranty คืออะไรรถไอ้นู่นไอ้นี่คือบางครั้งคุณคิดเยอะเกินพูดง่ายๆถ้าคุณใช้รถปกติเขารับประกันไม่คุณก็รถแต่ใครตายไปข้างหนึ่ง
ถูก <laughs> ปกติใช่
ถ้าคุณใช้งานแบบปกติแบบบุคคลสามัญแต่บางคนไปเถียงอ้าวเดี๋ยวรถ กระแทกเดี๋ยวรถจมน้ำแล้วเขารับประกันไหมคุณต้องแยก
มันแยกเคส มันต้องแยกเคส
อันนั้นคือ insurance
ไอ insurance กับ warranty
ถูกไหมโจ้อันนั้นคือกับ warranty เพราะฉะนั้นมันต่างกัน insurance คือคุณซื้อประกันชั้นหนึ่งชั้นอะไรก็ว่ากันไป
ใช่
แต่ถ้าแบตเตอรี่มันเกิดจากการบกพร่องของการผลิต คุณภาพต่ำถูกไหมสมมติคุณชาร์จไปคุณใช้ไป3 ปีแล้วแบตเตอรี่คุณชาร์จเต็มมันเหลือแค่ 30-40% ไม่ถึงตามเกณฑ์คือเกณฑ์ผมไม่แน่ใจว่าเกณฑ์เขาอยู่ที่80หรือเท่าไหร่นะ
ไม่ถึงตามเกณฑ์เขา
อันเนี้ยเขาต้องเคลมให้คุณ
ใช่
ถูกไหม
ใช่
คุณต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนเพราะฉะนั้นคุณอย่าไปคิดเยอะเกินบางครั้งมัน คือคิดเยอะได้แต่ว่าบางครั้งคิดในสิ่งที่มันไม่เข้าใจอ่ะ
ร้อยมันเกิดขึ้นก่อนเราค่อยว่ากัน
มันไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจตรงนี้ว่าเฮ้ยพอเขา warranty ขนาดเนี้ยแล้วมันก็ สบายใจ
ครับ
คือรถไฟฟ้าเนี่ยทุกคนก็รู้ว่าต้นทุนมันอยู่ที่แบตเตอรี่
ใช่
พอเขารับประกันตรงเนี้ยก็สบายใจใช่ไหมโจ แล้วก็พอขับยาวๆอ่ะผมบอกว่า ช่วงล่างเว้ยช่วงล่างเขาเป็นอะไร
ด้านหน้า MacPherson strut ด้านหลังเป็น
ด้านหลัง
five link
เป็น five link ซึ่งผมจะบอกว่า ช่วงล่างที่เป็น five link ในรถ ระดับราคาอย่างเงี้ยคุณหายากนะ
หายาก
ขับหลัง five link มันก็ทำให้รถคันนี้ ในราคาเนี่ย800,000 900,000เนี่ย ขับดีๆอย่างเงี้ย ผมว่ายากว่ะคือคนชอบขับรถอะผมว่าไอเนี้ยแม่งตอบโจทย์
ไอเนี่ยใช่
แต่ถ้าคนชอบอะไรที่แม่งเป็นกระจุกกระจิกมีไอ้นู่นไอ้นั่นนะไอเนี้ยอาจจะไม่ถูกจริต
ไม่ได้ถูกจริต
เออ
ฟีเจอร์มันน้อยลูกเล่นมันน้อย ลูกเล่นมันน้อยจิ๊บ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 
ฟิตใช่ใช่คนอยากได้ไอ้ตัวอาจจะรู้สึกว่า
แต่นี่สำหรับผมนะพอ Wireless Charger ก็มี
เออ
Wireless ตัวทั้ง Apple CarPlay Android Auto ให้มาหมด
เออ เออเออเออ
นะคุณจะเอาอะไรอีก
ก็มันครบแล้วระบบความปลอดภัยอ่ะ
ครบแล้ว ADAS มาเต็ม
ADAS
มีเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรก
อ่า
นะเบรก auto blind spot มีให้
อ่า อ่า
นะแล้วก็โอ้ครบอะ
เปลี่ยนเลน
เปลี่ยนเลนมีให้ lane keeping อะไรต่างๆ Emergency Lane อะไรมีให้หมดเลย
อ่า มีให้หมดพูดง่ายๆก็มาครบระบบความปลอดภัยชั้นสูงมาครบระบบความปลอดภัยปกติมีอยู่แล้ว
มาครบ มีอยู่แล้ว ABS EBD อะไรต่างๆ
ABS ABD อะไรพวกนี้มันมีอยู่แล้วเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยพูดถึงเรื่องพวกนั้นละเพราะมันเป็นเหมือนอุปกรณ์มาตรฐานละ
บังคับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานแล้ว ABS เนี่ย
แต่พอตอนนี้เราพูดถึง ADAS ADAS ก็คือระบบความปลอดภัยชั้นสูงที่มาเติมเข้ามาซึ่งมันก็มีให้
มีให้
ถูกไหมมีให้ตั้งแต่รุ่นล่างๆด้วยป่ะ
ครบ ไม่ครบ
ไม่ครบ
ตัวตั้งแต่ตัวท็อปละตัวท็อปแล้วมาถึงตัวเนี้ย
ตัวนี้จะเยอะกว่า จะเยอะกว่า
จะเยอะกว่า
เพราะฉะนั้น มันตอบโจทย์ว่าคนใช้งานแบบ ทั่วๆไปนะ
แต่ว่าไอตัวคำสั่งงานที่เสียงเนี่ยมีอยู่แล้วนะไม่ได้พูดถึงเพราะเดี๋ยวนี้เล่นกันจนเบื่อแล้ว
อ๋อ
เปิดกระจกปิดกระจกเปิดวิทยุเปิดแอร์ได้หมด
เอาจริงๆเอาจริงๆเราก็ไม่ค่อยสะดวกใจที่จะใช้ป่าวะ
มันแล้วแต่คนพี่
อะไร
ผมมาชอบ
ผมไม่ชอบอะไรอ๋อเพราะคุณชอบคุยกับ Google คือคุณโจ้เขาอยู่คนเดียวไงเขาไม่มีใครคบเขาก็จะคุยกับพวกนี้ AI พวกนี้เขาก็จะมีความสุข
แต่ถึงบอกอะว่าพอเอื้อมไปเปิดกระจกอะกดทีเดียวมันเสร็จแล้ว
มันเร็วกว่า
มันเร็วกว่า
แต่เขาก็จะชอบเพราะว่าคนอยู่คนเดียวอย่างผมอะมีครอบครัวไง ผมก็มีคนคุยด้วยอยู่แล้วผมก็เลยไม่ถนัดกับการคุยกับ AI <laughs> แล้วก็ตอนนี้เขามีแคมเปญนี่
ก็ลองดู ก็ แคมเปญอย่างที่ผมบอกไปนะชาร์จไฟมี cashback ให้หน่วยละ2 บาท
ใช่ไปไอ้ตู้แดงอะนะแต่
แต่จะต้องเป็นช่วง off peak
ช่วง off-peak
4 ทุ่มถึง6 โมงเช้า
แล้วเขาเปิดให้ชาร์จหรือเปล่า
เปิด4 โมงถึง6
เปิดนะ ไม่
โมงเช้าแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์
ใช่ขายแคมเปญแล้วไม่มีเปิด
มี
มีนะ
จนถึงวันที่5 มกราคมปีหน้าเลย ตู้แดงไงเพราะตู้แดงของ MG นะเฉพาะตู้แดงเขานะ
ก็คือตู้แดงก็ส่วนใหญ่จะอยู่ในโชว์รูมกับปั๊มบางจาก
มาจากใช่
จะมีตู้ในปั๊มบางจากตู้แดงก็ชาร์จได้เฉพาะ MG ถูกไหมอันนี้คือสิ่งที่ผมบอกว่า
ใช่
มันเป็น privilege
พิเศษของเขา
ของคนใช้รถไฟฟ้า MG
ถูก
ซึ่งเอาจริงๆตอนนี้หลังๆเนี่ยคุณเห็นรถไฟฟ้าค่ายใหม่ๆอ่ะจะไม่ค่อยให้ความสำคัญเรื่องพวกนี้แล้วนะ
เรื่องตู้ชาร์จจะไม่มีจะใช้เป็นแบบของเจ้านั้นเจ้านี้แล้วมารวมกัน
ใช่ไหม แต่ MG อ่ะเขายังมีอยู่เขายังมีอยู่เฉพาะในโชว์รูมเขาก็เยอะ
มีอยู่ใช่
ในที่เขาร่วมกับบางจากก็เยอะ
เยอะครับ บางจากก็ด้วยก็ทั่วประเทศเลยอ่ะ
อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เฮ้ยผมว่า ข้อดีที่เขาอยู่มา10 ปีนะ
คือใช่
มากกว่า 10 ปีใช่ไหมมือนาย
มากกว่า 10 ปี คือตอนนี้ถ้าซื้อรถไฟฟ้าของ MG เนี่ย Lifetime Warranty เรื่องแบตเตอรี่ เรื่องชุดขับเคลื่อน ชุดใหญ่มอเตอร์ใหญ่เนี่ย
มอเตอร์ไฟฟ้า
ไม่ต้องห่วง cashback ก็มีคุณมั่นใจได้ แล้วอยู่มานานแล้ว
ก็เอาเป็นว่าค่อนข้างจะคือสรุปเด่นๆเลย การขับขี่ ผมมองนะ ราคา แล้วก็ service หลายคนที่ แซะหลายคนที่ด่าบางครั้งอ่ะมันเป็นอย่างนี้ คือบางครั้งปัญหามันเกิดขึ้นจริง เขาก็พยายามแก้ไขให้เร็วที่สุด เพราะว่ารถมันก็มี defect มากน้อยก็ว่ากันไปแต่บางครั้งอ่ะมันเป็น feed เดิม ที่คนเอามาเล่นกันเอามา repost เอามาอะไรกันอันนี้ต้องเข้าใจเพราะฉะนั้น
เอามารี กันใหม่
ผมมองว่าเขาอ่ะคือเขาไม่ใช่แค่ MG นะผมว่ารถจีนหลายๆค่ายเขาก็พยายามเข้าไปชาร์จลูกค้า
ถูกครับ
แล้วก็รถญี่ปุ่นหลายๆค่ายที่มีปัญหาเขาก็พยายามจะชาร์จลูกค้าเพราะฉะนั้นอ่ะเวลามันมีปัญหาคุณต้องดูก่อนว่าหนึ่งปัญหามันเกิดที่คนหรือรถ บางครั้งปัญหาเกิดที่คนนะแต่คนไปโทษรถเพราะฉะนั้นดูตรงนี้แต่ผมเชื่อว่าอย่างน้อยอ่ะเขาอยู่มา10
ใช่
ปีแล้วเขาก็ มีประสบการณ์แหละในการรับมือนะครับอันนี้คือจุดเด่นๆของเขาโจ้มองไง
เหมือนกันเลยครับ performance ได้ช่วงล่างได้ขับยาวๆไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยแล้วก็ขับไม่ต้องห่วงเรื่องสถานีชาร์จเพราะวิ่งได้ไกล540
ขับดี พวงมาลัยดี
ผมอะไรดี
พวงมาลัยคือพวงมาลัยกับช่วงล่างอ่ะ ผมว่ามันดีที่สุดในคลาสนะ
ในกลุ่มนี้
ในกลุ่มนี้นะ
ในกลุ่ม BSUV เนี่ย
ครับ อ้าวแล้วนี่ก็คือ MG4
4
EV แถมด้วย
Long Range ครับ
Long Range นะครับ